สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าว เมืองศรีครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าว เมืองศรีก็สิพามาเบิ่งรถไถนาฟอร์ดคือเก่าครับนี่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ไบ้ลาวกำลังไล่ดินอยู่ครับนี่ โอ้ อัดเต็มใบมีดเลยครับบาดนี้ เดี๋ยวไล่มันฮาบมันจั่งสิไถครับบาดนี้ สิไถแต่เฉพาะเพิ่นไถแล้วนี่แม่นบ่ เดี๋ยวปรับให้มันฮาบก่อนครับนี่ เดี๋ยวจะค่อยสิไถครับบาดนี้ น้ำมันบ่ทั่วถึงกันครับนี่
จ้างผู้ใดตะกี้ก็มีแต่เอาดินไปห่อไว้ ห่อไว้ มันก็เลยเป็นเนิน
เออ ดันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวก็ฮาบแล้วครับ แต่ว่าคันฮาบนี่น้ำมันก็สิถึงกันเด้เนาะ
แม่นๆ
มันก็สิทั่วถึงกันเด้นี่ เดี๋ยวปรับแล้วก็สิไถเลยครับนี่ ไถไว้ให้หญ้าตายเลยครับนี่ ขี้ดินก็พอดีไถเนาะ ส่ำนี้เนาะ
พอดีไถเลย
โอ้ ฝีมือแฮงครับพ่อใหญ่ไบ้ โอ้ เดี๋ยวหลาย เดี๋ยวหลาย ฝีมือขนาดครับนี่ เอา ใกล้สิเข้าที่แล้วครับนี่ เดี๋ยวดันมาเรื่อยๆครับนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไบ้จัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ นะดันมาเลยครับ ยาวเลยครับยาวเลยมื้อนี้ จวดอย่างเดียวครับมื้อนี้ ฟังเสียงรถครับฟังเสียงรถมานี่ หน้ากะหน้าบ่หาบครับนี่ บาทนี่ล่ะเสียมันหาบเลยบาทนี่ พ่อใหญ่ไบ้อัดเต็มใบมีดเลยครับบาทนี่ เบิ่งครับพี่น้อง พ่อใหญ่ไบ้จัดให้ครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ ดีครับมื้อนี้ บ่ค่อยร้อนปานใดครับนี่มื้อนี้ ดันกันยาวๆให้เบิ่งเลยครับ สำหรับฟอร์ดเพลาเดียวครับมื้อนี้ จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆไปเลยครับมื้อนี้ ยาวๆไปเลย อันนี้แผนกคูบเขียดครับนี่
โอ้ย ผ่านผมเหรอล่ะวงนึงนี่ตรงดงอยู่
แผนกคูบเขียดครับทั้งนี้
ไปว่า
แผนกคูบเขียดเขียดกับวันพระเอกหมอลำครับวันนี้ พาเข้ามาเคี่ยนหัวเลย ก็มันสิมีเขียดน้อย มันเป็นขี้ดินทรายหม้องนี้
แม่น
ถ้าขี้
อันนี้อึ่งเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นอึ่งเนาะ บ่เอาตัวนี้
อึงอึงอึง
ปล่อย
ปล่อยสู่คืนธรรมชาติ โอ้ย เอาละ เอาละ หาบแล้ว โอ้ เพิ่นบ่คักใจเพิ่นครับ เบิ่งแน่นี่ เอาฮอดเจฮอดมุมครับบาดนี้ เพิ่นบ่คักใจเพิ่น พ่อใหญ่ไบ้ พู้นน่ะ เอ้ย เอาปานใดบาดนี้ คัก เอาอีกจักรอบ กวด กวดไปเลย บาดนี้สิลงหางได้ครับ บาดนี้สิเป็นงานไถครับบาดนี้ โอ้ย เฮ็ดคักแท้ว่าพ่อใหญ่ไบ้นี่วะ โอ้ย นะ เดี๋ยวสิไถให้พี่ให้น้องเบิ่งกันครับบาดนี้
สั่งงานเราก่อน เดี๋ยวก่อน สั่งงานเราก่อน
เดี๋ยวให้เพิ่นสั่งงานกันครับ พู้น เพิ่นสั่งงานกันได้ครับนี่ กำลังซี้โบ้ซี้บ้ายครับนี่ กำลังใส่ไม้ใส่มือครับ ภาษาใบ้เด้อครับนี่ พู้น เพิ่นว่าเอาตรงๆ ว่าซั่น โอ้ย พุ้น เบิ่งหลักแดนฝั่งพุ้นเลยครับ โอ้ ขี้ดินก็กำลังพอดีไถเลยครับ ส่ำนี้ บ่แห้งแฮงแล้วก็บ่เปียกแฮงครับนี่ พอดีเลยส่ำนี้ แต่ว่าก็สิง่ายแน่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นดินทรายครับหม่องนี้ เป็นดินทรายครับ เอ้ย ซื่ออาดหลาเลยครับพี่น้องเอ้ย ก้อนขี้ไถล้มกันเป็นแถวไปเลยครับนี่ โอ้ไฮ่นาก็ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยย่างบ่ทันพ่อใหญ่ไบ้ครับ โอ้ เราสิไถกลางก่อนเลยบ่นี่ ฟังแต่เสียงท่อครับพี่น้องเอ้ย หวานลั่นทงเลยมื้อนี้ โอ้เพิ่นสิไถกลับมาโอ้ เพิ่นปรับให้พร้อมเรียบร้อยครับมื้อนี้ หม้องใดมันบ่หาบบ่หยังเราก็โอ้แน่นอนของเราอีหลีเว้ย ถือว่าฝีมือพอสมควรอยู่ครับนี่ อ่ะจัดไปพ่อใหญ่ไบ้เอ้ย เอ้ย อัดเต็มใบมีดเลยครับ แต่ว่าก็ยังดันได้ยาวครับนี่ขนาดอัดเต็มใบมีดครับนี่ กำลังบ่ค่อยตกปานใดครับนี่ฟอร์ดนี่ โอ้หม้องใดบ่หาบบ่หยังเราก็ไล่ให้เบิดตัวนี้ โอ้ เราสิจัดเลยบ่นี่เอากลางเอากลางก่อนเลยบ่เอาจัดไป มา จวดเลยครับพี่น้องมาดิ พูน เพิ่นปรับหางเพิ่นอยู่ครับนี่ ก่อนเพิ่นสิจวดเพิ่นก็เบิ่งก่อนเด้ บ่ต้องเอาเข้าเลิกแฮงครับมื้อนี้ เอาพอดีพอดี เป็นไงพี่น้อง มันเข้าโพดบ่ โอ้
แนมแนมแนมนี่พระเอกมิวสิกนี่บ่นี่ ได้อีหลีได้ครับบ่แม่นไพ่เลยได้ครับกระสร้างนี่ของแท้นะ
เอ้ย
มันแนมเบ็ดพ่อใหญ่ไปแล้วปั๊บเลิก
เขียดหมูครับเขียดหมู ภาษาอีสานบอกว่าเขียดหน้าครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย แจ๋วหลายครับ แจ๋วหลาย แผนกยามก้นกะย่างครับ คุบเขียดไปนำครับมื้อนี้ เอาให้มันได้พอป่นพออ่อมเด้อมื้อนี้ ป่นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะครับพี่น้อง ลวกผักขึ้นแหน่จักหน่อยบัดนี้ โอ้ย บ่อยากเว้าหลายครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาก็เบิดเท่านั้นแหละครับ ป่นกบป่นเขียด อิหยังล่ะ กบใหญ่บ่ อู้ อ่ะ มาอีกแล้วครับพี่น้อง จวด ปั๊บ เข้าเหลี่ยมพอดีเลยครับ โอ้ ฝีมืออีหลีว่ะครับ การไถการหยังของพ่อใหญ่ไบ้นี่ ถือว่าโอเคอยู่เด้อครับพี่น้อง จวดเลย ผมว่ามันจะเข้าเลิกโพดอยู่เด้อครับนี่ แต่ว่าไฮ่นี่มันขี้ดินทรายแหน่จักหน่อยมันก็สิง่ายครับ ฝนก็ตกพอรินๆ นี่แหละครับ ตกบ่แฮง ก็เลยสิมาไถไว้พอให้หญ้าตายครับนี่ อ้าว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ เสียงครับ ครับ โอ้ เข้าท่าเว้ย นี่แหละครับ ฝีมือพ่อใหญ่ไบ้ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ โอ้ยจะมาเป็นไถม่วน พุ้น แผนกคุบเขียดก็คุบไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่ามันสิเต็มข้องพุ้นละ เบิ่งกันยาวๆ เลยครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนปานใดครับนี่ แดดก็บ่แฮงครับมื้อนี้ เอาเหลืออีกประมาณสามข้องก็แล้วล่ะครับ โอ้ ฝีมือหลายครับ คนขับนี่ สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวครับ คนขับเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ครับนี่ แต่ว่าเพิ่นฮู้เบิดครับ บ่แต่สั่งแต่บอกเพิ่นครับนี่ เอาไปเหลี่ยมใดมุมใดลายใดเพิ่นฮู้เบิดครับนี่ หม่องใดสูงหม่องใดต่ำก็ฮู้อีก อยู่หลัง ธ.ก.ส. นะครับนี่ อยู่บ้านกะเอินครับนี่ ไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ มื้อนี้ เบิ่งกันให้มันจุใจไปเลย เดี๋ยวอีกบ่ดนก็สิเข้าหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับนี่ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็สิได้หว่านข้าวหว่านน้ำกันแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ทันตกครับนี่ ตกอยู่ฮะ ตกบ่แฮงครับ ตกพอได้ริน ตกเป็นบางหม่องบางบ่อนไปครับในช่วงนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับบาดนี้ เอาอีกโค้งสุดท้ายครับนี่ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศครับ รอบๆ ท่งไฮ่ท่งนาครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับ ด้านนี้ก็สิเป็นหนองครับนี่ ปลาก็หลายครับนี่
อันนี้ยายลาวก็ว่าให้เอาต้นไม้ออก แล้วเอาต้นยูคามาปลูกใส่ เพื่อมันสิได้เงินอยู่เลยแล้วว่ะ
โอ้
ใครก็ให้ต้นไม้แบบนี้ขึ้นแล้วว่ะ พู้นแดนมันบอกเสาแดน แดนแดนก็ขึ้นไหน แม่นเบิดที่ท่วมป่า
โอ้ มันเป็นป่าเป็นดงไปเบิดเนาะ ยังอีกคลองสุดท้ายครับนี่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ไบ้จวดครับ คลองสุดท้ายนี่ มาเลยครับ มาเลย ใส่ติดกันพอดีเลย เอา ใครได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม